สวัสดีค่ะ ก็สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง AomAmChannel ค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กันเกม Roblox กันอีกแล้วนะคะ ซึ่งในคลิปนี้เราก็จะมาเล่นด้วยกันทั้ง2 map เนาะ map แรกนะคะก็จะเป็น meepcity แล้วก็ map ที่2นะคะก็จะเป็น Among Us ค่ะ จะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเราไปเล่นกันเลยจ้า
เนซึโกะจัง เอ๊ะอะเด๋ทำไมวันนี้แปลกๆบ้องกระหล่ำของเนซึโกะจังอะทำไมมันเหลืออันแค่เนี้ยนี่ยังกับข้าวตะเกียบไม้ไผ่มาแน่แล้วอย่างนี้พี่เคนจะโดนกัดคอไหมเนี่ย
ไม่เหรอ เซนิสึวันนี้นายไม่นอนหลับเหรอ
มันนอนหลับอะไรกันตอนนี้ล่ะเพราะวันนี้เราจะมาทำพิซซ่าแสนอร่อยกันเรื่องกินเรื่องใหญ่ไปเราไปกินกันดีกว่าว้าวร้านใหม่
เฮ้ยเขาให้ทำพิซซ่าขายไม่ใช่หรอ
เฮ้ยทำด้วยกินด้วยชวบ
โอ้แบบนี้ซิตี้เขาอัปเดตใหม่เหรอเนี่ยโอ้ดูดิร้านพิซซ่าเวอร์วังอลังการน่ะ
โอ้โหดูดิลูกค้าเต็มเลย
มีเคาน์เตอร์รับออเดอร์ด้านหน้าด้วยสวัสดีจ้ามาสั่งพิซซ่า
ไหนสั่งตรงนี้เหรอ
ขอแบบว่ามีท็อปปิ้งอะไรใส่ให้หมดเลยนะ
โอ้ยจัดเต็ม10 อย่างมาเลยนะ
<laughs> ออมใส่มากๆนี่เปลืองปะเนี่ย <laughs> โอ้มันมีซอสมะเขือเทศกับซอสมายองเนสซอสพิซซ่าให้ใส่ด้วยเหรอเนี่ย
โอ้ว้าวนี่ไงที่เขาเสิร์ฟแล้ว กินด้วยกินด้วย
โอ้ยมีคนใจดีมาทำให้กินด้วยล่ะงง
โอ้ยอร่อยไหมขอกินด้วยดิ
เอ้ยมานั่งกินดิ
เดี๋ยวลองชิมดิ อุ้ยซัฟเฟอร์นี่รสเปปเปอโรนี่นี่นะ
อ๋อเขานึกว่าเยลลี่เนี่ย
<laughs> เดี๋ยวก่อนเปปเปอโรนี่ก็พอ
<laughs> สีแดงๆ
เฮ้ยเนซึโกะดูข้างหน้าสิ
เอ้ยใครเนี่ยสโกะ
นี่มันเครื่องทำไอติมนี่นะ
<laughs> ไอติมอาจุยยังกินไม่ได้
อ้าวอาจีกินไม่ได้เหรอโอ
<laughs> ยังไม่ได้ใส่แอนิเมชันมั้ง
้ กำลังอยากกินไอติมเบย
ไม่เป็นไรนะกินพิซซ่าไปก่อน
อุ้ย หน้าไหลน่ากินจุง
โหหน้าเมื่อกี้น่ากินมากเลยอะหน้าสีแดง้ๆอะอุ้ยแล้วไม่มีโค้กเหรอเฮ้ย
โอ โค้กไม่มีต้องไปซื้อร้านข้างๆนะ
<laughs> ต้องไปซื้อเซเว่นใช่ปะ
ดูดิพนักงานอย่างเยอะ
อ๋อใส่ซอสมะเขือเทศลองขายดีกว่าสวัสดีค่ะคุณลูกค้าอยากจะทานพิซซ่าหน้าเลยเหรอคะ
ขอหน้าปีโป้นะครับใส่ไอติมเยอะๆนะแล้วก็เผ็ดที่สุดในโลกเลยนะครับ
อ๋อวันนั้นได้ไปกินมาม่าเผ็ดนะคะ
<laughs>
เดี๋ยวเรามาดูเมนูลูกค้ากันก่อนนะคะเอาล่ะเดี๋ยวเราจะทำตามเมนูก่อนสักเมนูแรกนะคะก่อนอื่นเลยนี่เลยค่ะต้องใช้ไม้นวดแป้งพิซซ่าก่อนเนาะได้แป้งพิซซ่ามาแล้ว
โอ้ยถาดมันเริ่มเลย
เสร็จแล้วก็ บีบซอสมะเขือเทศโอ้โห
โอ้โหเดี๋ยว
<laughs> บีบไกลมาก
นี่มันผักบุ้งไฟแดงหรือเปล่าเนี่ย
แล้วก็ <laughs> นั่นน่ะดิซอสพิซซ่ากับชีสแล้วก็นี่เลยน่าจะเป็นเปปเปอโรนีเนาะเอาล่ะเรียบร้อย
โอ้ยจัดเต็ม
แล้วก็เอาวางเข้าสู่สายพานค่ะเตรียมเข้าเตาอบนะคะ
อุ้ยอบดีๆนะอ้อมระวังไหม้นะ
วิเขากะเวลาไว้แล้ว
ไปแล้วไปแล้วหายไปไหนแล้วอ่ะ
นั่นไงขึ้นไปแล้วกำลังเข้าสู่ตู้อบแล้ว
โอ้
มาแล้วนั่นไงของเขามาแล้วเห็นเปล่า
ว้าว อุ้ยขอชิมหน่อยได้ปะ
ยังไม่สุกใจเย็นๆโอ้หอมฉุยเลยอ่ะ
ว้าวมาแล้วน่ากิน
โอ้ หน้าสวยทุกหน้าเลยอ่ะ
อุ้ยขอชิมสักคำลูกค้าคงไม่ว่าหรอกเนาะ
กำลังร้อนๆเลยเอ้ยกินไม่ได้ของซื้อของขาย แล้วก็เอาใส่กล่องพิซซ่าแล้วก็เอาไปส่งให้ลูกค้า Delivery ไปแล้วพี่เคน Delivery กันนะ
อย่าทำหกระหว่างทางนะอ้อมไปดีมาดีนะ
เดี๋ยวมาชิเวล ออมมันจะแอบชิมระหว่างทางกันดิ เฮ้ยกำลังหิวอยู่เลยดูดิ โอเค เราจะไปส่งพิซซ่าให้กับลูกค้านะคะ บ้านก็อยู่ตรงนู้นฝั่งคันนู้นเองเนาะ ไม่ไกลมากสักเท่าไหร่นะ
หางั้นพี่เคนอยู่ทำพิซซ่าที่นี่ก่อนนะน่ากินทั้งนั้นเลย
ไม่มีมอเตอร์ไซค์เอาแบบนี้ไปก่อนเนาะ นิ่งน้องนิ่งน้องมาแล้วจ้า พิซซ่าร้อนมาส่งจ้า โอ้คุณผู้หญิงคะเอาพิซซ่ามาส่งค่ะ อุ้ยแมวน่ารักเลยเนี่ย แมวเหมียวสีขาวเหรอ ต้องคู่กับแมวเหมียวสีดำของเราใช่เปล่า โอเคค่ะ จัดส่งพิซซ่าเรียบร้อย ขอบคุณที่ใช้บริการนะคะคุณลูกค้า โอกาสหน้าอุดหนุนใหม่นะ
หาเสร็จแล้วเหรอ
ใช่ ลูกค้าบอกว่าเดี๋ยวโอกาสหน้าจะแบบว่าไม่มาอุดหนุนแล้วนะ
เฮ้ยเดี๋ยว <laughs> ต้องมาอุดหนุนส
เพราะว่าพิซซ่าเค็มมาก
ิ
เค็มจากมือใช่ปะ
บอกแล้วให้ล้างมือก่อน
โอเค เราจะมาทำพิซซ่าหน้าของเรากันดีกว่าเนาะ ใส่ทุกอย่างที่มีท็อปปิ้งทั้งหมดเลย
อาจีเดี๋ยวกันนะอ้าวมันจะกินได้เหรอ
ซอสมะเขือเทศ ซอสพิซซ่า แล้วก็ชีส
ตายแล้ว
ใส่เยอะๆ นี่เลย แล้วก็เปปเปอโรนี แล้วก็มีอะไรอ่ะ ช็อกโกแลตปะ
อาจีเดี๋ยวก่อน
แล้วก็สับปะรดปะ <laughs> สับปะรด
มันจะกินได้ไหมเนี่ย
แล้วก็นี่เลย ใส่เนื้อลงไปเนาะ แล้วก็มะเขือเทศหั่น แล้วก็พริกหวาน เรียบร้อย
ตายแล้วอะไรบ้างกันน่ะ
เยอะแยะ ไม่รู้อะไรมั่งอ่ะ
โอ้ไม่
ใส่หมดทุกท็อปปิ้งอ่ะ
เจ๊งแล้ว
เตรียมเข้าเตาอบนะคะ ไปดูด้านหน้าดิ โอ้ มาแล้วมาแล้วผ่าน QC ด้วย ไปแล้วไปแล้ว
อ้อมทำประกันหรือยังจะกินถาดเนี้ย
เฮ้ยไม่เป็นไรพี่เคน รับรองท้องไม่เสีย
โอ้ยรับประกันไม่น่ารอดนะเตรียมลงไว้เลย
พอ <laughs> ออกมาจากเตาร้อนๆไม่ไง
เอาพี่เกมไปเผาในเตาพิซซ่าเลยก็ได้นะ
สวยเปล่า
โอ้โห
ใส่ซอสเศษด้วยนะ
น่ากินเวอร์
เอ้ยมานั่งกินกันแล้ว
โอ้โหน่าใครนะ
ตัวใหญ่มากแล้วแล้วมานั่งกินกัน
กินด้วยกินด้วยอย่าเพิ่งกินหมดนะ
เอ้ย กำลังร้อนๆเลย
ไม่แบ่งขอให้ท้องเสีย
ใส่เห็ดแชมปิญองด้วยนะเนี่ย
โอ้โห ครบเครื่องจัดเต็ม
อ๋อเห็ดทัฟเฟิลก็มี
โอ้ยบอกเลยนะใส่อย่างไงร้านเจ๊งแน่เขาบอก
<laughs> อุ๊ย มีเพื่อนทำมาให้กินอีกถาดนึง
โอ้ขอบคุณนะครับอุ้ยกินด้วยกินด้วย
ช่วยเขากินหน่อยแล้วงงงง ดูดิ มีไม้ไผ่ที่ปากก็กินได้นะ ความสามารถพิเศษ
อ๋ออิ่มแล้วง่วงจังเลยอ้อมโอ้ยเดี๋ยวปล่อยปลาอัศนีที่หนึ่งดีไหมเนี่ย
เอ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
เอาเหรอไม่ได้เหรอโอ้ยกำลังจะง่วงเลย
เดี๋ยวเพิ่ง เดี๋ยวก่อนโอเคค่ะ เสร็จจาก meepcity แล้วเนี่ย เราก็ไปต่อกันที่ map ที่ 2 Among Us กันเลยดีกว่าเนาะ ไปดูซิว่าคราวนี้นะคะ ใครจะได้เป็น Imposter บ้างหรือเปล่านะคะ
เฮ้ยแน่นอนพี่เคนจะต้องเป็น impostor
อันน่ามันก็ไม่แน่เหมือนกันหรอกนะ มันอยู่ที่ดวง มาแล้วจ้า เฮ้ย เขาได้เป็นสีม่วง ของพี่เคนสีอะไรอ่ะ
ฮะของพี่เคนสีแดงอ้อมอยู่ไหนเนี่ย
อ๋อ สีแดงแรงฤทธิ์เหรอ เดี๋ยวจะไปหานะ
ไปด้วยดีไปด้วยดี
เดี๋ยวขอซ่อมเครื่องตรงนี้ก่อนเนาะ เอ้ยแน่แน่แน่
เฮ้ยเดี๋ยวคนนี้น่าสงสัยฮะอ้อม
หาจังหวะไม่ได้เลย
เขาเดินมาหาพี่เคนใหญ่เลยอะคนสีน้ำเงินน่ะ
เดี๋ยวก็เจือนจะเลยนี่
จะเจียนใครอ่ะอ้อมเป็นเหรอ
เอ้ยอะไรใครเป็นเขาหมายถึง impostor เขาจะมาเฉือนใครอ่ะ
อาจี
เอ้า เรียกประชุมเหรอ
เฮ้ยมีคนตายเหรอ
เฮ้ย เรียกประชุมทำไมเนี่ย ยังไม่ทันได้เล่นเลย
น่าดิ
ใครจะได้บินฟรี จะมีผู้บริสุทธิ์บินฟรีปะเนี่ย
เฮ้ยคนที่โหวตน่าสงสัยนะอ้อม
หรือเราจะโหวตคนที่เขาเป่าประกาศเนี่ย
ดีป่ะดีป่ะ
เฮ้ยไบรท์พิงค์เขาตายไปแล้วเหรอเฮ้ยพี่เคนแต่ถ้ามีคนตายใช่เปล่าเฮ้ยไรบาวน่าสงสัยเนี่ยเอ้ยเราจะโหวตอะไรดีอะเอาคนไหนดีเอาสีแดงดีกว่า
ฮะแล้วมาโหวตพี่เคนทำไมเนี่ย <laughs> เดี๋ยว โอ้คนอะไรใจร้ายใจทำเรื่องอะไรเนี่ยโหโหวตจริงๆด้วยเหรอ
โอ้โหไม่น่ารอดนะคนนั้นน่ะ <laughs> บินแล้ว
นั่นไง <laughs> หลับสบาย
<laughs>
เป็นมาดูดี
โอ้ย
บินไปแล้วอ้าว
ไปแล้วลาก่อย
อาจื๋ยไม่นะราคาคนบริสุทธิ์อีกแล้ว
<laughs> บินฟรีเลยงานนี้ <laughs> เอาเด้อนี่มันเกมโยนขี้กันชัดๆเลยเนี่ย
ว่าแต่ว่าอ้าวมาโหวตพี่เคนทำไมเนี่ย เดี๋ยวพี่เคนก็บินจริงๆหรอกอุ้ยใจร้ายจุงอยู่ไหนอะอยู่ไหนอะ
เอ๊ะ กันเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเราต้องหาคนอยู่ที่ไหนกันนะ ยูฮูยูฮู
เอ๊ะอ้อมพูดอะไรแปลกๆอะ
ไอ้หวัดดีเพื่อนเราเป็นพวกเดียวกันใช่เปล่า
ฮะ
ไอ้จี้
เฮ้ยใครอาจี้
เฮ้ยเฮ้ยมีคนเห็นมีคนเห็นเฮ้ยเขาจะเห็นเราหรือเปล่าวะเฮ้ยไม่หรอกมั้งเราดูไม่มีพิรุธอ่ะแต่
มีพิรุธสุดๆเลยอ้อมเป็นฆาตกร
เรียกว่าชูนซะแล้ว อะไรล่ะสายเวลาพี่เคนฮ่าฮ่าฮ่า
ไม่นะ
พี่ฮ่าฮ่าฮ่าเฮ้ยเขาจะโหวตใครอ่ะ
ชั่วร้ายมากพี่เคนจะตายไหมเนี่ย
แย่แล้วแย่แล้วเราต้องรีบแก้ตัวก่อนเอาไงดีเอาไงดีเฮ้ยมีแต่คนสงสัยสีชมพูเหรอ
เฮ้ยชมพูน่าสงสัยสุดเลยอ้อมหลอกพี่เคนให้พี่เคนโหวตผิดปะเนี่ย
เฮ้ยพี่เคนโหลดไลท์เลสเหรอเฮ้ยอย่าเข้าใจผิดตัวดิ
เฮ้ยน่าสงสัยน่าสงสัย
เฮ้ยเขาโหวตแล้วนะเขาโหวต light green
ฮะไหนดูซิใครจะบิน
มาดูซิว่าใครจะบิน
ใครโหวตพี่เคนเนี่ย โหวตพี่เคนทำไมโอ้ย
เฮ้ยมีคนโหวตพี่เคนด้วยเหรอ
ดีนะเสมอพี่เคนบริสุทธิ์
พี่เคนนี่ไม่น่าสงสัยเลยนะเนี่ย
โอ้ไม่ไปโหวตอ้อมนู่น
โอ้ยไม่มีใครออกสักคนน่ะ
ดีแล้ว
impostor ยังเหลืออีก2 คนเนาะ
พี่เคนไม่ได้เป็นซะหน่อยอ่ะ
เฮ้ยเราจะมีโอกาสหรือเปล่าอ่ะ
พี่เคนพนันเลยอ้อมเป็นแน่เลย
เราต้องค่อยๆย่องเอ้ยสีเขียวตามมาไอ้เขียวอ่อน
เขาวหน้าต้องโหวตอ้อมดีกว่า
อะเดี๋ยวเอ้ยเขียวอ่อนไม่ตามมาเหรอเฮ้ยรอใครดีล่ะ
ต้องแอบดู ต้องแอบดูแอบย่องย่องย่อง
เอ้ ยเอ้ยเดี๋ยวก็เจือนหรอกเดี๋ยวก็เจือนหรอก
เป็นจริงด้วยเนี่ย
เฮ้ยอย่าหนีดิอย่าหนีดิเอ้ยเขาล้อเล่น
ไม่กล้าเข้าใกล้แล้ว <laughs> น่ากลัว
เอ้ยไปดิไปดิเราอยู่กันอยู่2 คนเราเป็นส่วนเกินเราต้องไปที่อื่นเราไม่อยากเป็นส่วนเกินเนาะ
ไหนแอบจ้องแอบจ้องกันแอบจ้องกัน
จะตามมาทำไมเนี่ย
เฮ้ย จะเป็นไหน
เป็น stalker เนี่ย
ตาพิเศษเห็นนะ
อยากตายก่อนว่ายังควรเหรอ
<laughs> เดี๋ยวแจ้งซะเลย
เฮ้ยเฮ้ยอย่าเพิ่งแจ้งนะอย่ามาใส่ลายป้ายสีกันนะจะไปไหนไปไหนอ่ะ
ไหนไหนไม่ปลอดภัยแถวนี้ไม่ปลอดภัยไปเร็วไปเร็ว
กลับมาดิกลับมาดิ เอ้ยน่าจริงอย่าหนีดิแต่เอ้ยเดี๋ยวก่อนไม่อยู่คนเดียวซะด้วย เดี๋ยวต้องหาจังหวะก่อน
น่ากลัวเวอร์
เดี๋ยวก่อนมันดูไม่เนียนเอ้ยทำไมอะเพื่อนอะจะ เอ้ยเนียนพอปะเนี่ยเอ้ย
ฮะมีคนตายเหรอ
จะมีคนรายงานเราหรือเปล่าเนี่ย
อยู่ตรงไหนเดี๋ยวหาศพก่อน
หาศพเจอเปล่า
อยู่ไหนอะอยู่ไหนอะอ้อมไปฆ่าใครไว้ตรงไหนเนี่ยโอ้ยต่อให้เรารู้ว่าใครเป็นฆาตกรเราก็หาศพไม่เจอเนี่ย
เอ้ยเปล่านะเขาเติมน้ำมันอยู่
ฮะตกลงอ้อมเป็นหรือไม่เป็นกันแน่เนี่ยโอ้ยงง
เอ้าใครจะบอกล่ะเอ้ยหลอกให้งง
เฮ้ยหลอกให้พี่เคนโหวตผิดมันเนี่ย
อย่ามาเข้าใกล้เขาก็แล้วกัน เฮ้ยเหยื่ออยู่ไหนอ้าวไม่ใช่ เฮ้ยอยู่ไหนกันหมดนะ ประชาชนน้อยๆผู้บริสุทธิ์น้อยๆ
โอ้ยมันน่าสงสัยจุงเบย
ผมก็ใสอะไรล่ะเฮ้ยถ้าเขาเป็นเขาฆ่าพี่เคนไปตั้งนานแล้ว
เดี๋ยว ต้องให้เห็นคาตากันเดี๋ยวกัน
จะฆ่าตาย ถ้าไม่มีใครอยู่คนเดียวสักคนเนี่ยดูดิ
<laughs> อยู่ไหนเนี่ยออกมานะจริงออกมา
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอะโดเอ้ยอยู่กันสองคนเหรอเดี๋ยวต้องหาแบบว่าอยู่คนเดียวอัน
จ๊ะเอ๋อยู่นี่เอง
เอ้ยไม่อยากมาทำไมเนี่ยมาทำไม
<laughs> อ้าวอุ้ย
ไปไปชิวชิว
ไม่กล้าเข้าใกล้นะ
เอ้ยเจ้าเก่านี่มาอยู่เอ้ยสวัสดีเพื่อนพักพวกเดี๋ยวกันนะ
เสียวจุงเบยไปดีกว่าอุ้ยต้องรีบไปซ่อมเครื่องแล้ว
เอ้ยกรรมการ
ไม่อยู่เว้ยโดนจ้วงอ่ะ
เดี๋ยวเขาช่วยซ่อมเครื่องไอ้ยะ เอ้ย
ซ่อมเครื่องอะไรดังไอ้หยะ
เอ้าก็เครื่องมันจะเสร็จแล้วอ่ะ
เฮ้ย
ฮัลโหล สวัสดีพักพวก
ตกลงอ้อมเป็นหรือไม่เป็นกันแน่เนี่ยโอ้ยงงแปลกจุงเบยเฮ้ยเธอคนสีชมพูระวังนะเดี๋ยวอ้อมเขาแทงเอานะ
เอ้ยต้องระวังมันไม่ใช่หรอ
อ้าวเหรอ
จ้าเอ๋
อ้าวไม่ใช่
ว่าไงจ๊ะ
โอ้ยนึกว่าจะแทงพี่เคนอ้าวเนี่ยเจอแล้วเจอแล้ว
ไปไหนจ๊ะเอ้ย มาทำไมเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเหอะ แม่
<laughs>
มาบ่อยนะเราเนี่ย
โอ้ยตกใจหมดเลย
ทำไมมาวิ่งกับเขาอ่ะ
เมื่อกี้วิ่งสวนกันตรงทางแยกนึกว่าเจออ้อมปรากฏเจออ้อมอยู่ข้างหลังจริงๆด้วย
อ๋อเอ้ยมาอยู่กับเขาดิพี่เคน
ตกใจในตกใจสองรอบ
จะหนีเขาไปทำไมเนี่ยฮะเออจุ๋ย
อ้าวเฮ้ยเดี๋ยว
เอาชนะเฉย
ไม่นะ
ไม่มีใครรายงานเราเลยอ่ะดูดิ
ยังเดินไม่เจอศพใครเลยอ่ะ
เฮ้ยแสดงว่าเขาแบบว่าอาจจะพอเนียนอยู่บ้างนะ
โอ้ยโหดร้าย
โอเคค่ะ แล้ว impostor ก็เป็นฝ่ายชนะไปไปไป ก็โอเคค่ะ เราก็เล่นเกม Roblox ไว้แค่นี้ก่อนเนาะ ถ้าใครชอบเกม Roblox ก็อย่าลืมนะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราเนี่ยเล่นเกม Roblox กันต่อไปด้วยนะ
แล้วอย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยกันนะครับ
ตอนนี้เราสองคนต้องไปกันแล้วล่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย